Toshiba.
ในความสวยมีความคมชัด ในความคมชัดมีความโดดเด่น ในความโดดเด่นมีความเร้าใจ ทุกโสตสัมผัสของคุณจะถูกปลุกให้ตื่น ด้วยพลังอำนาจจากโตชิบ้า โตชิบ้าทำทุกสิ่งให้เป็นจริง
Toshiba.
Feel it, do it.
มรดกล้ำค่าแห่งความเป็นไทย ความงามวิจิตรอันทรงคุณค่า เก็บไว้จากรุ่นสู่รุ่น อวดศักดิ์ศรีให้โลกรู้ว่า เมืองไทยมีดี รีเจนซี่ บรันดีไทย
Yes, so cool. I'm so proud.
รถสวยนะครับ
Yes, we drive Toyota.
บทบาทของคุณ หน้าที่ของคุณ เซนทรัมใหม่ประกอบด้วยวิตามินเกลือแร่ ยี่สิบเก้า ชนิด พร้อมเบต้าแคโรทีน วันละเม็ดใช้บำรุงร่างกาย เซนทรัมใหม่สูตรปรับปรุง
Every time you're around, every time I found, it's like the rain falling down. I've been missing you.
ฟูจิ สั่งเลย อร่อยทุกอย่าง
ถ้าฟันของคุณต้องรับบทหนักแบบนี้ปกป้องด้วยลิสเตอรีนสูตรควบคุมหินปูนใหม่ เพิ่มพลังซิงค์คลอไรด์ช่วยลดการก่อตัวของคราบหินปูนได้อย่างหมดจดทั่วทั้งปากใหม่ลิสเตอรีนสูตรควบคุมหินปูน
เสาร์นี้เรามีนัดกันที่สนามหลวง ร่วมรับประทานอาหารหลากหลายเมนูไก่ รสเด็ด สะอาด ปลอดภัย พร้อมชิมกระเพราไก่ไก่ทอดและไข่เจียว จากฝีมือปรุงอาหารของพณท่านนายกรัฐมนตรี พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ร่วมเป็นสักขีพยานในการบันทึกสถิติโลกของกินเนสบุ๊กไข่พะโล้หม้อยักษ์ที่ใช้ไข่นับหมื่นฟอง สนุกสนานกับฟรีคอนเสิร์ต โดยศิลปินชั้นนำของแกรมมี่และ อาร์ เอส เบิร์ดธงชัย เจมส์เรืองศักดิ์ คริสติน่าอากิล่า ทัศน์ตะกั่วทุ่ง ไม้พิลมพร บีมิกซ์ และศิลปินชั้นนำอีกมากมาย เสาร์นี้ เสาร์นี้แน่นอน พบกันที่ท้องสนามหลวง ในงาน มหกรรมกินไก่ไทย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป
It can be